ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีเลขสายด่วนด่วนนะคะ เป็นแนวทางของนนทิยาร่วมคลิปนะคะ เป็น3อาจารย์ อาจารย์พิษณุโลก อาจารย์หนุ่มเมืองยศแล้วก็อาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะ ร่วมคลิปเป็นคลิปเดียวกันนะคะ เลขอาจารย์พิษณุโลกฝัน3ตัวสีแดงนะคะแล้วก็เป็นสูตรเลขล่างอย่างเดียวนะคะแล้วอาจารย์ หนุ่มเมืองยศเป็นเลขสายด่วนด่วนนะคะ แล้วก็เป็นเลขความฝันของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะ งวดวันที่ 16 เมษายน 2567 ตามวันออกนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ 3 อาจารย์ร่วมกันนะคะ ไปฟังน้ำกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ อาจารย์ขอโทษมากๆนะคะ ที่นนทิยาไม่ได้รับสาย2สายตั้งแต่2วันที่ผ่านมาแล้ว ก็เลยตั้งใจจะโทรวันสุดท้ายเลย
เข้าใจเข้าใจ
อาจารย์ฝันดีไหมคะ
ฝันแต่เมื่อวาน2 วันแล้ว
ค่ะค่ะ
เมื่อคืนจำไม่ได้
ค่ะ
ฝันได้เลข ตัวแดง3 ตัว
ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่มาจะแม่นหรือไม่แม่นนะ
ค่ะ
ฝันได้357
357
ตัวแดงเลยอ่ะ
อันนี้เป็นเลขฝัน
ครับ
ตัวสีแดง
ที่โทรไปเนี่ย
ค่ะ
ก็คิดว่ามันมีอยู่สูตรหนึ่งสูตร2 ตัวล่าง
ค่ะ
ก็คิดว่าจะให้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยโทรไป
ค่ะ ได้ค่ะ
เอาไปได้เลยใช่ไหม
ได้เลยค่ะ หนูจะลงวันนี้ลงตอนนี้
มี 04
04
05
05
84
84
85
85
ล่างอย่างเดียว4 หางเนี่ย
เป็นล่างอย่างเดียวกลับไหมคะอาจารย์
กลับตัวด้วยดี
อ๋อ
เดี๋ยวตัดแตก
กลับด้วย ล่างอย่างเดียว
ครับคือล่างอย่างเดียว เพราะมันสูตรนี้มันเข้ามาเพิ่งมาเจอ มันเข้ามาตั้งแต่มกรา
ค่ะ
มาจนถึงเดี๋ยวนี้ งวดที่แล้วเนี่ยมันเข้าทุกงวดเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยอยากจะให้ FC ก็เลยโทรไปหาตอนแรกก็ โอ้มันสองคลิปแล้วเนี่ยจะโทรไปดีไม่ดีโทรหรือไม่โทรอะไรตัดสินใจอยู่2 วันเหมือนกัน
ค่ะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูปล่อยลงก็แล้วแต่ FC เขาจะพิจารณาเผื่อ FC ชอบตัวไหนก็ให้ FC เลือกเอาเอง ถ้าไม่ลงแล้วหวยออกมาพูด ก็ <laughs> มันก็ไม่ดี สรุปว่า ตามวันออกอาจารย์พิษณุโลกวันที่ 16 เมษายน 2567 เลขฝันนี้ตัวสีแดงคือ 357 ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
สำหรับเลขสูตรนี้ล่างอย่างเดียว 04 05 84 85 เน้นตัวไหนคะอาจารย์
เน้นตัวอั้นเลย05กับ85
เน้น 05
ตรงตัวอั้นเลย
กับ 85 เป็นล่างอย่างเดียวกลับด้วย
ครับนั่นอย่างเดียว
ให้กลับด้วย ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่ให้แนวทางงวดนี้ขอ FC โชคดีกับแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพอไม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแหละนะคะเสียงสัมภาษณ์แล้วว่านนทิยากับอาจารย์คนพิษณุโลกนะคะตามวันออกนะคะเป็นเลข ล่างอย่างเดียวแล้วก็เลขความฝัน3ตัวห้างเดียวนะคะเพิ่นฝันเห็นเลข357ตัวสีแดงนะคะแต่ใช่บ่ใช่เฮากะทายทำให้เป็นแนวทางนะคะสำหรับเลขสูตรนี่สูตรล่างมี04 05 84 85เน้นที่05กับ85เป็นล่างอย่างเดียวกลับด้วยนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะนนทิยากับขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของอาจารย์พิษณุโลกนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์เป็นยังไงคะสำบายดีบ่
ครับ
แนวทางนี่ เลขสายด่วน ตามที่ส่งมาในไลน์นี่มันบ่ค่ะอาจารย์
ครับแม่นครับ แล้วก็ มีเลขพิเศษนั่นแหละครับเลขพิเศษกับห้องที่เข้าใจดีนะ
ค่ะค่ะ
สำหรับเลขพิเศษครับครับ
ค่ะ
อัดคลิปเลยลงคลิปอยู่บ่ครับนี่
ลงค่ะพร้อมแล้วค่ะ
ครับครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเลขวิ่งสายด่วนนะครับผมอาจารย์นุ่มเมืองยศนะครับก็มอบให้แฟนคลับ FC นะครับคือวิ่งเก้าครับ
วิ่งเก้านี่วิ่
จับคู่ก็มี
งเก้านี่วิ่งบนล่างมันบ่ค่ะอาจารย์
ครับเป็นบนครับ นักไปที่บนนะครับ เน้นบนกันล่างนะครับ จับคู่ให้ก็มี591ครับตัดเอานะครับสำหรับแฟนคลับ FC นะครับ
591
สำหรับ07นะครับผมให้ไปที่เลขล่างนะครับ ชุดเดียวหางเดียวนะครับวันนี้นะครับ แล้วก็สำหรับเลขพิเศษนะครับเพิ่นให้มาผมให้ไปนะครับสำหรับเลขพิเศษนะครับคือ104แล้วก็45ครับ
ค่ะ
ครับสำหรับเลขพิเศษก็มันที่ยากอ่ะเขาสิฮู้รายละเอียดนะครับก็ ถือว่าเป็นเลขพิเศษก็แล้วกันเนาะแล้วนั่นที่ยาก
ค่ะ ค่ะค่ะเข้าใจอยู่ค่ะ
ครับ ครับเข้าใจเนาะนะครับ
สรุปมาแบบด่วนๆนี่ เลขวิ่ง9ตัวเดียวสามารถวิ่งได้บนล่างงวดที่ผ่านมานี่ก็ให้วิ่ง9มันก็ออก90 แม่นบ่คะอาจารย์
ครับ ครับแม่นครับ
วันนี้ก็ให้9คือเก้าสามารถวิ่งได้บนล่างแต่ว่าเน้นบน
ครับ
ให้มา3 ตัวหางเดียว
เลขสำหรับชุด
ค่ะ
ครับสำหรับชุดนี้ผมก็ตั้งแต่เริ่มต้นงวดนะครับผมก็ให้อยู่ในชุดเต็มของผมอยู่นะครับเลขชุดนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นก็
591
ครับ
นนทิยาตัดให้59 51 91แล้วก็ น้ำหนักเท่ากันมันบ่ค่ะเลข2ตัวนี้เน้น
ครับ
สำหรับเลขล่างก็ให้มา0770แล้วก็พิเศษ104กับ45ทั้งหมดทั้งมวลมีซ้ำนี่แม่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับ
ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ขอให้ FC โชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะคะเพิ่นก็มาแบบด่วนๆนะคะเลขสายด่วนเลขวิ่งนี่ บ่หลุดจักงวดนะคะถ้าผู้ใดมักวิ่งมักแลนนะคะให้วิ่ง9บนล่างเน้นเน้นเน้นบนนะคะ แต่งวดที่ผ่านมานี่ออก90ล่างนะคะกับทั้งหมดทั้งมวลกับบ่มีผู้ใดรู้ล่วงหน้านะคะว่าเลขสิออกตัวใดนะคะเป็นแนวทางนะคะนนทิยานี่เป็นสื่อนำเสนอนะคะเป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้ทุกอาจารย์ทุกสำนักนะคะถ้าบ่มีข้อผิดพลาดประการใดก็โทษกลับนะคะบางครั้งก็บ่ได้โทษกลับขอโทษขออภัยนะคะคลิปหลายนะคะบ่รู้ว่าจะลงอาจารย์ใดก่อนนะคะแนวทางของเพิ่นกับมาเลขวิ่งเลขแลน9ตัวเดียวสามารถวิ่งได้บนล่างเน้นที่บนนะคะเน้นบนกันล่างนะคะเลข3ตัวให้มาหางเดียว591นะคะตัด59 51 91นะคะทั้งหมดทั้งมวลให้น้ำหนักเท่ากันนะคะสำหรับเลข2ตัวล่างให้7007นะคะสำหรับเลขพิเศษนี่ให้มา104เว้าผิดนะคะให้มา104มันคือเลขมีที่มานะคะ แล้วก็45นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยากับ ปล่อยแบบด่วนๆนะคะขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะคะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พ่อ มื้อนี้มื้อเลขออกฝันดีบ่คะ
ครับฟันอยู่ฟันใน ว่าฟัน ว่าเขาว่า1 2 3อ่ะ
เพิ่นว่าเลขออกแล้วหรือจังไดคะพ่อ
ได้ยินแต่เขาว่าเลข1 2 3ได้ยินแต่พูดอย่างนั้นเลยครับ
เพิ่นบ่ได้ว่าออกหรือบ่ได้เว้าจังใดแม่นบ่คะ
ครับก็เลยว่าอย่างเลยแต่ว่าคนนั้นเขาชื่อนั่นนั่นก็นึ่งอยู่แล้วครับเขายืนพูดว่า1
ค่ะ
2 3ก็ว่างั้น
ฝันมื้อใดค่ะฝันมื้อคืนหรือมื้อใด
ฝันเมื่อคืนนี่ครับผมว่าจะส่งให้แต่เช้าแล้วพอดีมันยากกับน้ำมันไม่ไหลครับมันจะลงน้ำเลยมันตายหน่อย
ถ้าตัดนี่ก็สิตัดเป็น 12
ครับ ก็ถ้าตัดเป็น1
2
2 2 3งั้นมั้งครับ
12 23 13
ครับ
เพิ่นบ่ได้บอกว่าเลขออกแล้วหรือจังใดแม่นบ่ค่ะ
ครับแต่เด็กเฟสก็ไม่เห็นส่งอะไรมาอีกเงียบเลยสงสัยเขามัวแต่เที่ยวหรือมั้ง
สงกรานต์เทศกาลค่ะ
ครับ
สรุปว่าเป็นคลิปสั้นๆสรุปว่าแนวทางของ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์โค้งสุดท้ายฝันหางเดียวคือ มีคนมาบอกว่า1 2 3บ่ได้บอกว่าเลขออกบ่ได้บอกว่าบนหรือล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนนทิยาตัดหาย1 2 2 3แล้วก็13มีซันนี่นะคะ
ครับ
อ้าวขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ขอ
ครับ
FC สวัสดีแนวทางของพ่อยอดนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ